Hello what's up นะครับ วันนี้เรามาพบกับ Arm โมโนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากขี่รถนอก เอ็นดูโร่ เนี่ย ต้องใช้งบประมาณในการจ่ายรถคันหนึ่งเนี่ย ประมาณกี่บาทนะ พูดกันเป็นราคามือสองก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องตกใจมาก อย่างนี้นะครับ Husqvarna เอฟ อี ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เป็นรถที่เหมาะกับการขับขี่เดินทางที่ข้ามอำเภอข้ามจังหวัดนะครับ เพราะเป็น ซี ซี สูงเนาะมันใช้รอบเครื่องน้อยนะครับกับอัตราทดจะดีในการขี่ทางยาวๆ แต่ทางดันทางอะไรพวกนี้ก็ขี่ได้นะครับ แต่ไม่ได้เหมาะมากนักนะครับ ต้องเน้นไปทาง สอง จังหวะหรือ สี่ จังหวะที่ ซี ซี น้อยกว่านี้ครับ เรามาดูกันถัดมาครับ คันนี้ถ้าเบิกใหม่ก็มี ห้าแสน บาทนะครับ เป็นในรหัส เค ที เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ซี ขีด F เป็น สองห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัว สองร้อยห้าสิบ ผมจะบอกว่าเป็น ตัวที่ขี่ สี่ จังหวะเนี่ย เป็นตัวที่ขี่เหมาะมาก เพราะว่ามันขี่ง่ายขี่สะดวกครับ เพราะ ซี ซี ขนาดนี้มันกำลังดีไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับ เวลาดันเนี่ย ถ้าร้อนมากเกินไปทำให้คุณเครื่องมัน heat นะครับ มันทำให้เสียอรรถรสในการขับขี่ไปนะครับ สองห้าศูนย์ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำครับ อ่ามาอีกตัวครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเบต้าสามร้อย อาร์ อาร์ นะครับ เป็นตัว สอง จังหวะ ตัวนี้มือ สอง ก็มี สามสิบ กว่า ตัวนี้เป็นตัวปี ยี่สิบสอง เบต้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น อ่า เค ที เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ปี สิบเก้า อันนี้ก็ต้องมี สองแสน กว่าบาทนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ ปี สิบเก้า มี สองแสน กว่าบาท เป็น สอง จังหวะนะครับ ขี่ ดันมาก hard เลยไม่เหมาะ แต่ถ้าดันนิดหน่อยเหมาะสนุกนะครับ แล้วก็ลายศาสตร์ลายซิงเกิลดีมากนะครับ อ้าวเรามาดูกันต่ออีก ห้า คันครับ เค ที เอ็ม สองห้าศูนย์ อี เอ็กซ์ ซี นะครับ อันเนี้ยไม่ถึง สองแสน นะครับ เป็นตัว อาร์เจนตินา เป็นตัว Six Day ในแข่งนะครับ ปี สิบห้า นะครับ ที่ไปแข่งกัน หก วัน หก คืนนะ ไม่ถึง สองแสน เอ่ออันนี้ Husqvarna ที อี สามร้อย นะครับ ปี สิบเจ็ด มีคาบูเลตตอน มีท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ Full ทั้งใบนะครับ ยาง tubeless แล้วก็ตกแต่งมาทั้งคันที่พร้อมใช้งานในการขับขี่ป่ายดูโรเลยคันนี้ สองแสนแปดหมื่น บาทครับ หรือถ้าจะมาขี่ โมโตครอสนะครับ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ในรหัส เอฟ ซี สามห้าศูนย์ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชั่วโมงร้อยกว่า สภาพประมาณนี้นะครับ เตรียมเงินไว้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ อ้าวเรามาต่อที่ สอง คันครับ กัดกัดปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเหมือน Husqvarna เหมือน เค ที เอ็ม เลยนะครับ มีกระเดื่อง perfect มาก มี สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะ อี ซี สามร้อย เหมือนกันนะครับ ปี ยี่สิบสอง ไมล์สองร้อยกว่าโล น้องๆของใหม่เลย ถ้าซื้อใหม่ก็ ห้าแสน นะฮะแต่คันนี้เหลือเพียง สามแสนห้าหมื่น บาท เท่านั้นเองครับ คุ้มค่าเนาะผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เรื่องรถนอก เอ็นดูโร่ มีตรงไหนอยากสอบถามอะไร ผมจะไปหาคนในประเทศไทยมาตอบให้คุณครับ